สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม แคทเทอร์พิลล่า320ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับแคทเทอร์พิลล่าคันนี้ กับการ ลอกคลองครับวันนี้ ชิดกันเป็นคิวครับ คิวละ25 บาทครับ เพื่อไว้เก็บน้ำใช้ครับ พิกัดบ้านหนองสองห้องครับ รถคุณพ่อบ้านดุงครับอยู่ที่บ้านดุงครับรถคันนี้ งานเยอะมากครับรถคุณพ่ออยู่บ้านดุงครับคันนี้ คิวละ25 บาทครับ ขุดคลองไว้เก็บน้ำไว้ใช้ครับคันนี้ ลึกประมาณ 2-3 เมตรครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณที่3 เมตรครับ กับรถขุดขนาดใหญ่ครับ งานเยอะมากครับรถคันนี้ เป็นรถขุดขนาดใหญ่ครับ บุ้งกีขนาดใหญ่ครับผมว่า สองตักนะ สองตักนี้ผมว่าน่าจะได้1 คิวครับผมว่า สองตักครับ สองตักน่าจะอยู่ที่1 คิว น่าจะอยู่ประมาณ2 ตัก ต่อ25 บาทครับผมว่า ชิดกันเป็นคิวครับ แต่งด้านข้างไปด้วยครับ เพื่อไปปลูกสิ่งของครับ ด้านข้างขนาดใหญ่ครับ แถวบ้านผมน่าจะมีคันเดียวนี่แหละครับ ที่ใหญ่ครับ ผมว่า รถรุ่นนี้ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่น่าจะมีแต่แมคโครรุ่น200ครับเยอะ รุ่นใหญ่ขนาดนี้หายากครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รกมากครับป่า เก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ